สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลงในส่วนของตัวบริการ Google Service นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นการลงบริการ Google Service หรือว่า GMS แค่บางส่วนนะครับในรุ่นของตัว Mate สามสิบ Pro นะครับแล้วก็สามารถใช้กับในส่วนของตัว Y เจ็ด พี ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีการทดสอบแล้วนะครับ ก็มีการทดสอบลงนะครับ แล้วก็มีการใช้งานอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็มาแนะนำให้กับทุกคนที่ใช้เครื่องไม่ว่าจะเป็น Y เจ็ด พี หรือว่า Mate สามสิบ Pro ได้ไปทดลองใช้กันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการลงแค่บริการ Google Service บางส่วนนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ หรือที่จะต้องติดตั้งลงไปในตัวเครื่อง ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ดาวน์โหลดแล้วก็ไปลองทำกันได้นะครับ โดยวิธีการนะครับไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แค่เราดาวน์โหลดในส่วนของตัวไฟล์นะครับ ที่ผมจะใส่ไว้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ โดยไฟล์ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวบริการโครงสร้างของทาง Google นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Google Play Service แล้วก็ Google Play คุณแค่เพียงลง สาม แอปนี้เท่านั้นในตัวเครื่องนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาเลยนะครับ เพื่อที่จะหลอกให้ว่ามีบริการ Google Service แล้วคุณก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ใช้ในส่วนของตัว YouTube ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับ วิธีการก็ติดตั้งมันลงไปในตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ฮะ กดติดตั้งลงไปดื้อๆนี่เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย ผมแนะนำนะครับว่าติดตั้งเสร็จนะครับ ใส่โฟลเดอร์หรือว่าไปซ่อนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเผลอนะครับ ลบในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ เมื่อคุณเปิดแอป ไลน์ หรือว่า YouTube นะครับ มันจะเด้งนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารวมกันเป็นโฟลเดอร์เดียว จะได้ไม่เกะกะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ กับ YouTube นะครับ ซึ่ง สอง แอปนี้มันต้องเรียกหาบริการ Google Service ถ้าเราไม่มีบริการ Google Service โหลดได้ติดตั้งได้ เปิดแล้วมันจะเด้งนะครับ ผมใช้ เอ พี เค Pure ในการดาวน์โหลดนะครับ ผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองติดตั้งเข้าไปเลยนะฮะ วิธีการนี้คุณทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเครื่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแบนด้วยนะครับ แต่ว่าการใช้งาน ไลน์ นะครับอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวที่หนึ่งนะครับ เวลาเราเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ทุกครั้งมันจะมีการแจ้งเตือนให้เราไปดาวน์โหลดจากตัว Official นะครับ หรือในตัว Play Store นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวการแชร์ Location จะไม่สามารถแชร์ได้ แล้วก็ในส่วนของตัว YouTube เนี่ยเราจะใช้งานแบบไม่ล็อกอิน อ่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้แอป สอง แอปนะครับ ลองที่ YouTube ก่อนเลย เราแตะเข้าไปปุ๊บ ถ้าทั่วไปมันจะเด้งออก นี่ฮะแต่ตัวนี้เราสามารถที่ใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ เปิดปุ๊บนี่ได้เลยนะ อยากดูอะไรดูได้นะครับ ก็แล้วแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตเลย ตอนนี้เน็ตผมอาจจะไม่เร็วมาก แต่ก็ดูได้ตามปกติทั่วไป เดี๋ยวลองคลิปอื่นดูแล้วกันนี่ฮะ อยากดูแบบเต็มจออยากดูอะไรก็ดูเอานะครับก็ได้ปกตินะครับมันจะไม่เด้งออกถ้าโดยทั่วไปแล้วมันจะเด้งออกเราจะไม่สามารถดูได้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาลองอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนั่นคือ ไลน์ นะครับ ไลน์ เช่นกันนะครับเวลาเปิดถ้าไม่มีบริการ Google Service มันจะเด้งออกตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานได้นะฮะอ่ะเห็นไหมครับพอเปิดเข้ามามันจะแจ้งเตือนนิดนึงนะครับว่าให้เราติดตั้งนะครับในส่วนของตัว ไลน์ จากในส่วนของตัวเวอร์ชันที่เป็นทางการอีกครั้งเราปัดออกเลยนะครับแค่นี้เองนะเราลงชื่อเข้าใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่เบอร์ลงไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะครับ นี่ครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะครับเราสามารถที่จะแชทนะครับคุยกันอะไรได้ปกตินะครับก็จะยกยกเว้นข้อแม้ข้อเดียวที่บอกไปแล้วว่าการแชร์ location เนี่ยครับมันจะไม่สามารถที่จะแชร์ได้แล้วก็ในส่วนของตัวเวลาเราเปิดแอปใหม่ทุกครั้งถ้าเราเคลียร์แอปออกนะครับเราเปิดปุ๊บนะครับ ไลน์ มันจะแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับให้เราโหลดจากในส่วนของตัว ติดตั้งเวอร์ชันที่เป็นทางการมาอีกครั้งนะครับแต่เราปัดทิ้งก็ได้นะครับ แต่ไลน์มันจะปิดไม่ได้ถ้าเราปิดแจ้งเตือนมันจะปิดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับให้สามารถใช้งานในส่วนของตัว ไลน์ นะครับ YouTube ได้นะครับโดยไม่ต้องนะครับกลัวว่าจะโดนแบนนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะลงผ่านไม่ผ่านนะครับตัวนี้ลงผ่านนะครับตามปกติทั่วไปเลยนะครับระหว่างที่รอ ไลน์เวอร์ชันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งผมสอบถามไปทาง HUAWEI นะครับสอบถามไปทาง HUAWEI Fanpage นะครับเขาก็บอกว่า ไลน์ เวอร์ชันอย่างเป็นทางการเนี่ยจะมีให้โหลดในตัว App Gallery ในอีกไม่ช้านี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ลองแบบใช้โดยไม่ลงบริการ Google Service นะครับโดยใช้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับก็ใช้แค่ตัว ไลน์ กับ YouTube นะครับส่วน Map เนี่ยในส่วนของตัว Google Map ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับผมพยายามใช้ตัว Sygic ซึ่ง Sygic ตัวนี้ก็เป็น จี พี เอส ที่ดังมาสมัยก่อนนะครับมีโหลดให้ฟรีในส่วนตัว App Gallery ผมก็ลองใช้งานดูเออมันก็ไม่มันก็โอเคดีนะครับมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอันนี้ครับก็ลองไปโหลดใช้งานดูแล้วกันนะครับส่วนวิธีการนะครับก็ไปลองดูนะครับตัวนี้ผมลองแล้วนะครับทั้ง Y เจ็ด พี แล้วก็ Mate สามสิบ Pro สามารถใช้งานได้นะครับวิธีการไม่ยุ่งยากติดตั้งสามแอปพลิเคชันที่ผมบอกไปนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะก็มีในส่วนของตัวนี่ครับบริการ Google Play Service นะฮะแล้วก็บริการ Google Play แล้วก็โครงสร้างบริการโครงสร้างของ Google เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครที่อยากจะใช้งาน ไลน์ อยากจะใช้งานตัว YouTube นะครับโดยเวอร์ชันเต็มไม่เป็นไลน์ไลน์นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปนะครับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับใครดูแล้วถูกใจผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ